สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคุณฤทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณฤทธิ์จะพาไปไหนคะวันนี้
ไปเที่ยวดูชมไร่มันครับ
โอเคค่ะไป เราไปกันเราไปกัน มาเด้อค่ะพี่น้องคำพันธุ์พาไปเที่ยวไปเลาะ ไปเบิ้งสวนมันค่ะ อันยามแดดฮ้อนก็ออกมาบ่ได้แล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ต้องออกมาในช่วงที่ แดดร่มลมตก ฮ้อนหลายค่ะหมาบ่ได้ค่ะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคำพันธุ์จะพาไปดูไร่มันค่ะ ไปเลยค่ะคุณเลียนจะขี่ม้าใกล้ถนนเลย คำพันธุ์ย่านพี่น้อง ไปเลยค่ะไปเลยค่ะยาวไปเลย ยาวไปเลยลูกพี่ ไปแล้วคุณฤทธิ์จะพาคำพันธุ์ไปเที่ยวค่ะพี่น้อง <laughs> มีความสุขมากเลยค่ะ ขี่รถซาเล้งนะค่ะเมื่อนี้ขี่รถซาเล้ง เอาเลี้ยวค่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอ้ย ตายแล้ว มันท่อนค่ะพี่น้องตายเลย บ่มีเบาะนั่งเนาะนั่งกับเหล็ก ก็เลยเจ็บก้น ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ยาวไปยาวไป ไปเบิ้งมันก็ค่ะว่ามันที่ใหญ่ปันใดแล้ว ตามมาดูไล่มัน ทางลูกหลังเด้ค่ะพี่น้อง ทางมาสวนมันคำพันธุ์นะเป็นลูกหลัง ฮอดแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ โอ้ยบ่ได้เอาไอ้จอบมานำเนาะพี่ฤทธิ์เนาะ ไม่ได้เอาจอบมาได้หญ้าด้วย ฮอดแล้วค่ะพี่น้อง ฮอดสวนมันคำพันธุ์เราปาดขวน ปาดเบิ่งพี่น้องหัวมันแตก ฝนบ่ตกค่ะ โอ้ยมันคำพันธุ์ค่ะ แห้งแล้งเบิดแล้ว นี่ค่ะ บางต้นก็ใหญ่บางต้นก็ น้อยบางต้นก็ตายค่ะเบื้องต้นนี่ค่ะพี่น้องเบื้อง โอ้ แตก พุ่นน่ะเปิดหัวใหญ่ได้เนี่ย แม่นหัวมันบ่นอ น่าจะแม่นอยู่ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ เปิด หัวมันแตกแล้วค่ะพี่น้องพุ่น เปิดปีนี้ได้โลละ5 บาท6 บาทเพราะใครเนาะ นี่แหละค่ะเป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบ พอเพียงค่ะพอมีพออยู่พอกินค่ะ นี่แหละคุมพันก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนา ชาวสวนคุณพ่องามชมชื่นแม่แช่มชมชื่นก็เป็น เกษตรกรคุมพันก็เดินลอยตามคุณพ่อคุณแม่ค่ะพี่น้องเนี่ย เฮ็ดให้มันค่ะพี่น้องเนี่ย ประมาณน่าจะ2-3 ไร่นี่แหละค่ะปลูกไม่เยอะ ปลูกพอได้ชื่นชม ลังมองกระต่ายเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย ก็ตามสภาพเนาะค่ะเนาะ เราไม่สามารถที่จะห้ามมันไม่ให้ตายได้ ตามสภาพ เหลือเท่าใดก็ ทำนั่นแล้วค่ะ บ่ต้องไปซีเรียสอีหยัง ทำพอได้ ชื่นชม แล้วก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ นี่คุมพันยี่ดึงไอ้ นี่ มันเป็นเขียอยู่นี่ มันก็ที่ไปเกี่ยวต้นมันเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย เกี่ยวต้นมันเฮ็ดให้มัน เจริญเติบโตบ่ได้เนี่ยเบิ่งดู อันเทาวันพันเกี่ยว ที่เลี้ยวรถ ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งใน น้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน นี่ค่ะ สวยสวยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ หญ้าเกิดค่ะพี่น้องเนี่ย โอ้ยถอนหญ้าก่อนบ่ได้เอาบักจอบมาเนาะ มือไม่พูละค่อยยิ้มมาเสียหญ้า นะถ้าเขาบ่มาได้หญ้านี่ก่อนกะติ โอ้พี่น้อง ถ้าเราไม่มาได้หญ้าเนี่ยหญ้ามันก็จะ โตแล้วก็ แพร่ขยับกระจายไป เอาบ่ทันได้ค่ะพี่น้อง เบิ้งเนี่ยต้นหญ้าต้นน้อยๆนะ ถอนทิ่มรถเนี่ย นี่ค่ะ เราต้องใช้ความเพียรพยายามถอนหญ้า ตัวต้นน้อยๆทิ้ง นี่ค่ะ กำจัดให้สิ้นซากเลย นี่ค่ะ นี่ โอ้ยทางนี้แห้งลายหญ้าเพีย ป๊าดพี่น้องเบิ้ง กำจัดหญ้ากำจัดหญ้า มันอดบ่ได้เนาะ ไม่เห็นแล้วก็ได้เนี่ย หญ้าต้นใหญ่ๆเนี่ยเอาออกกันนะ นี่ค่ะหญ้าหญ้าหญ้า เฮ้ยไม่ได้เอาจอบมาพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นความภาคภูมิใจค่ะพี่น้องกว่า โอ้ งามอยู่ค่ะพี่น้องลางต้นก็งามลางต้นก็บ่งามเนาะค่ะเนาะพวก บางต้นก็สวยบางต้นก็ไม่สวยบางต้นก็เจริญเติบโตดีบางต้นก็แคระแกนค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ คุมพันเห็นแล้วก็อดที่จะได้ถอนหญ้าไม่ได้ นี่แหละค่ะพี่น้อง เกษตรกรเนาะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน กว่าจะ ได้เก็บเกี่ยวผลผลิต ต้องมาดูแล หญ้าไม่ให้หญ้า เกิด นี่ค่ะ ถ้าเราบ่เอาหญ้าออกนี่ โอ้ย มันก็ไปแย่ง หัวมันเขา มันก็จะหัวเล็ก เจริญเติบโตได้ไม่ดีเพียงพี่น้อง คุมพันถอนหญ้ากันเด้อค่ะเด้อครูฤทธิ์พูนไปจอดรถอยู่เถียงนาน้อยคุมพันมาคนเดียวท่านเด้ ก็ถือกล้องไปน้ำถอนหญ้าไปน้ำค่ะพี่น้อง โอ้ยอดบ่ได้หรอก ที่ถอนหญ้า พูดอะไรพี่น้องมันน่างามค่ะ นี่ค่ะเป็นความภาคภูมิใจ ครูฤทธิ์ขามาทางนี้ค่ะ เอิ้นครูฤทธิ์ก่อนค่ะ โอ้สวยค่ะพี่น้องสวยงามอยู่บ่อะไรอะ ป้าดว่ามันบ่งามงามเติบอยู่ค่ะพวกต้นย้ายเลยกำลังแตกหัวค่ะพี่น้องพวก ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูอำพันธ์ตุลากันนี่แหละค่ะพี่น้อง ชาวชีวิตชาวไร่ชาวนาชาวสวน หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินค่ะ ครูอำพันธ์ไม่ยึดติดอยู่กับตำแหน่งหน้าที่ราชการเด้อค่ะเด้อ ก็คือเราเกิดเป็นลูกชาวนาเราติดดิน ทำไร่ทำนาทำสวนพอมีพออยู่พอกิน ไม่ได้ คิดว่าตนเองรับราชการแล้วจะไม่มาทำไร่ทำนานะคะก็มาตามปกติเพราะว่า เราเจริญก้าวหน้าเราได้เรียนได้ศึกษาต่อก็เพราะว่าอาชีพ เกษตรกรของคุณพ่อคุณแม่เรานี่แหละ เข้ามาเลยค่ะ ที่ทำให้เรา ได้รับราชการได้มีการศึกษาก็คุณพ่องามชมชื่นแม่แช่มชมชื่นนี่แหละค่ะคุณครูพันธ์ก็ ซาบซึ้งในพระคุณแล้วก็ ต้องเดินรอยตามคุณพ่อคุณแม่นี่แหละค่ะใจครูพันธ์ก็รักอยู่แล้วค่ะรักอาชีพเกษตรกรรม อาชีพเกษตรกร นี่ค่ะ ถอนหญ้าออกเลยค่ะพี่น้องเนี่ย ไม่ต้องจงไว้เลยเนี่ย เนี่ยถอนออกเลย นี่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  ถอนออกเลยโอ้ยงามคุมพันไม่ได้เข้ามาดูด้านในสักทีนะดูแต่ด้านนอก ก็ ไม่ได้มาถอนหญ้า นี่ค่ะก็สวยงาม สวยงามตามสภาพเนาะ แล้วก็ตามสภาพ นี่ค่ะ ถอนหญ้าออกกันนะพี่น้อง นี่ค่ะ ถอนออกเลยนี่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  ถอนออกเลยถอนออกเลย กำจัดวัชพืชโดยวิธีการใช้มือถอนเนี่ย นี่ค่ะ ถอนออกเลย ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ